เลข8คะคุณ แม่คนนี้นี่นะคนหมายเลข8นะคะเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิด สมองดีปัญญาดีพัฒนาตัวเองดีสมองเฉียบแหลมเป็นคนสองบุคลิก โอ้ คุณถ้ามีคู่ครองคู่ครองเป็นเลิศถ้าไม่มีคู่ครองคุณจะเป็นเลิศ จริง คนหมายเลข8เป็นคนสองบุคลิกนะคะใครที่เป็นคนหมายเลข8คุณจะมีสองบุคลิกคุณจะเป็นคนที่ สมมุติเนาะ กับเพื่อนแบบนึงกับคนในบ้านแบบนึงหรือการแสดงออกของคุณสามารถทำเหมือนคนสองบุคลิกได้อะค่ะคุณจะมีความสามารถพิเศษคุณเป็นคนมีบุญมาเกิดถ้าสมมุติว่าคนหมายเลข8ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งนะคะคำว่าอย่างเคร่งคือปฏิบัติเลย1ปีเต็มสมมุตินะคะให้คำปฏิญาณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่ออะไรก็ตามว่าคุณเนี่ยจะปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละสมมุตินะคะนั่งสมาธิไม่ต่ำกว่าวันละ5นาทีสวดมนต์ให้จบ1แผ่นพับสมมตินะคะเป็นเวลา1ปีใน1ปีนั้นนะคะ โอ้โหคุณจะมองเห็นสิ่งดีอะแบบมหาศาลกว่าคนอื่นเลยนะเลข8นะเพราะเลข8อะค่ะเป็นคนมีบุญบารมีมาเกิดนั่นแสดงว่าเขามีทรัพย์สมบัติตั้งแต่อดีตชาติมาเกิดแต่การที่เขาเบิกทรัพย์ไม่ได้การที่เขายังไม่รวยสักทีไม่มีทรัพย์สักทีหรืออะไรสักทีเกิดจากการที่เขาอะค่ะยังไม่เคยทำพิธีการเบิกทรัพย์ของเขายังไม่เคยมีวิธีการนะคะในการที่จะนำทรัพย์ตัวเองกลับมาแล้วคุณไม่ต้องถามเลยนะว่าทรัพย์คุณจะมาทางไหนมาได้ทุกทางเลยเมื่อเปิดแล้วปัญญามานะคะอันนี้คนหมายเลข8นะคะเพราะว่าพอเปิดปุ๊บสมองดีปัญญาดีนะคะมีการพัฒนามากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณปัดอย่างยกตัวอย่างเนาะสวดมนต์เสร็จคุณจะหยอดกระปุกวันละสมมุตินะคะวันละ5บาท10บาท ให้ครบ1ปีสมมุตินะคะคืออะไรก็ได้ค่ะที่ทำเป็นชิ้นเป็นอัน นะแล้วพอได้เต็มแล้วคุณจะเอาเงินนี้ไปทำบุญแล้วก็แบ่งให้พ่อแม่สมมุตินะคะอันนี้ยกตัวอย่างแล้วคุณต้องทำเต็มปีเลยนะคะแล้วในขณะที่คุณทำอะค่ะคุณจะได้เป็น2เท่าของคนเลขตัวอื่นเพราะว่าคุณมีบุญมีบารมีมาเกิดคุณมีของมาเกิดอะค่ะไม่ได้ว่าเกิดแบบมาแล้วมาสร้างเอาเองในปีนี้ในชาตินี้แบบนี้ค่ะเนาะมีของมาอยู่แล้วแต่เบิกของไม่เป็นวิธีการเบิกอย่างที่ครูบอกค่ะบางคนเบิกบุญไม่เป็นบางคนเป็นลูกหลานพญานาคแต่ไม่สามารถเบิกทรัพย์ในบาดาลได้เพราะจริงๆแล้วมันมีองค์ประกอบเยอะมากที่คุณยังไม่รู้ครูก็ยังไม่รู้แต่พอเราเรียนรู้ฟังธรรมะเยอะๆฟังคนนั้นคนนี้พูดเยอะๆมันเป็นบางอย่างที่ปลดล็อกทีละนิดอะค่ะนะคะทำไมเงินงอกได้ทำไมเงินในอดีตเอาเอ้ยทำไมเงินในนี้ได้แบบงงๆล่าสุดถามพี่ลุงได้เลยนะคุณลงทุนไปคืออันนี้มันเป็นกองทุนมาใหม่เนาะเป็นกองทุนที่ระยะสั้นนะคะครูก็ลองลงไป 200,000 บาทนะคะเพิ่งเล่าให้พี่ลุงฟังเมื่อไม่กี่วันนี้เองวันที่พี่ลุงมานะคะ ผู้จัดการมาหาครูที่บ้านครูก็งงนะคะเขาโทรมาแล้วเขาบอกว่าขอเข้ามาหาครูคิดว่าเขาอะไรเงี้ยพอมาถึงเขาก็ให้ครูค่ะเอาแอปเป๋าตังมาแล้วเขาก็เปิดให้ดูครูเพิ่งลงทุนไป 200,000 บาทเมื่อไม่นานไม่น่าถึง2เดือนครูได้ดอกเบี้ย 6,000 กว่าบาทนะคะน่าจะ 6,200 นะคะถ้าจำไม่ผิด 6,200 6,300 อะค่ะเพียงเวลาแค่ไม่ถึง2เดือนอย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้ก็เรียกว่าทรัพย์ในอดีตปรากฏอย่างนี้ก็เรียกว่าเงินงอกค่ะนะคะเพราะจริงๆแล้วมันไม่งอกก็ได้ไงมันขาดทุนก็ได้หรือมันไม่ได้ก็ได้มันเท่าทุนก็ได้ถูกต้องไหม แต่อันนี้กำลังจะบอกถึงว่า นะมันจะมีที่มาค่ะเมื่อเราเบิกเป็นเมื่อเราเบิกบุญเป็นเมื่อเรานั่งท่องคาถาเป็นเมื่อเราครูนั่งท่องคาถาเงินล้านทุกวันน่ะคุณคิดดูนะนั่งเฉยๆก็ท่องเดินก็ท่องอะไรก็ท่องอาบน้ำอะไรก็พูดแต่เรื่องดีๆอะไรแบบนี้ค่ะมันเหมือนจิตเราอะไม่ไปหาใครแต่จิตเราอะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ดีธรรมะจิตสบายกายสบายเงินก็มาแบบง่ายๆสบายๆนะคะคือเป็นแบบนี้จริงๆครูยังให้พี่ลุงดูเลยนะคะว่า 200,000 บาทอะไม่ถึง2เดือนอะครูทำกำไรได้ 6,000 กว่าบาทจากการลงทุนน่ะนะคะแล้วครูถอนเลยในวันนั้นแหละถอนเลยนะคะเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเอง นะคะเนี่ยครูกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ครูทำมันต้องเห็นนะคะมันไม่ใช่แบบว่า พูดตามเขาแบบว่าเขาสอนมาแบบนี้ถ้าครูปฏิบัติไม่ได้หรือทำไม่ได้ครูไม่กล้าบอกคุณเพราะว่า ครูไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอะค่ะเข้าใจเนาะแต่อันเนี้ยแค่จะเอามายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าทำไมครูถึงเชื่อ ทำไมครูถึงมีเงินแบบมาช่วยคนนู้นคนนี้ได้เยอะทำบุญได้เยอะเพราะเรามีความเชื่อค่ะว่าเงินเรางอกมากเท่าไหร่เราก็ทำบุญได้มากเท่านั้นเรามีเงินมากเท่าไหร่เราก็ช่วยเหลือผู้คนได้มากเท่านั้นอย่างเงี้ยค่ะสร้างบุญไปเพื่อจะเป็นเกราะป้องกันเราด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ธรรมทานนะคะสำหรับคนหมายเลข8เพราะว่าคนหมายเลข8ไม่ต้องห่วงค่ะคุณมีของดีมาอยู่แล้วค่ะมีอยู่แล้วนะคะเป็นคน